มันมึนนี่มันจาก
มีประจำ
หายใจไม่เต็มอิ่มเนี่ยเหรอคะ
เออ
คุณลุง
เอาเอาให้เต็มนะ
ค่ะ
หายใจเอง
อ๋อดีขึ้นค่ะคุณลุง
อืม
ค่ะ
สูดหายใจความรู้สึกเท่านั้น ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เอาเรื่องความรู้สึกเรื่องเดียว ว่า
เรื่องความรู้สึกเรื่องเดียว
สองมือเปล่ากับหนึ่งความเข้าใจ
เรื่องความรู้สึกเรื่องเดียวเปล่าความเข้าใจ
ส่วนเนื้อหาการอธิบายเรื่องของพลังงานก็ ฟังมาตั้งเป็นปีๆแล้วก็น่าจะจับทางได้เนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องอธิบายตรงนั้น เอาล่ะ
ค่ะ
เอา นาน
ค่ะ
เป็นไงเดี๋ยวนี้ เบาหัวไหม
เบาค่ะเบาเบา คุณลุงเป็นหมอเหรอคะ หนูหนูสงสัยมากเลยที่ดูในโปรไฟล์คุณลุงอะหนูว่ามี question mark ตลอดเลยว่าคุณลุงเป็นใครคุณลุงเป็นใคร
ฟังให้ดีคำคำตอบนะ แล้วลุงพูดเรื่องอะไรเงี้ย
เรื่องสุขภาพ
อ่า คืออยากจะรู้ว่าลุงหงอกคือใคร มันต้องถอยหลังไปว่า ลุงพูดเรื่องอะไร
ค่ะ
นะ แล้วมันมีกี่เรื่องที่พูดอยู่ตรงในในเนื้อหาสาระทั้งหมดเนี่ยจับความให้ได้จับทางให้ได้
ค่ะ
อืม เมื่อกี้เนี่ยถามว่าลุงเป็นหมอใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
เออ ก็ต้องถามว่าจังหวัดอุทัยธานีถามว่ามีหมอกี่คน
เยอะค่ะ
เอาจำนวนเยอะบอกไปจำนวนมา
เยอะ นับไม่ถ้วนเลยอะค่ะ
เอาลองแก้นับไอ้คนจังหวัดอุทัยนับเราคุยตานับแม่งเลยอ้าว ทั้งจังหวัดมีกี่คนคำว่าหมอเนี่ยอ่ะ
ประมาณ เป็นร้อยเลยค่ะ
เป็นร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ถามลุงใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยลุงเป็นหมอใช่ไหม ลุงหงอกเกินร้อย